วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดปูกันนะคะ ทีนี้เตรียมกระทะนะคะ ใส่น้ำมันหมูนะคะ
เดี๋ยวมันต้อง
ใส่น้ำมันหมูแล้วค่ะ
ยาย ยายทำกับข้าวมั่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปก็เป็นกระเทียมนะคะ
ยายทำให้หนูกินไง
โอเค แล้วแม่ล่ะ
ทำให้เบสกินไงครับ
โอเคครับ
ยายทำให้หนูกิน
แล้วแม่ล่ะ
ทำให้เบสกินครับ
อืม
โอเค
ต่อไปนะคะก็ ใส่ไข่สามฟองค่ะ
มันเหลืองยัง
ใหม่แล้วคุณแม่เอ้ย
เหลืองแล้วค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ไข่สามฟองค่ะ
ไข่ไข่ตีไข่
ต่อไปนะคะใส่เนื้อูปูกับมันปูค่ะ
ป ค่ะ ใช่
ปูอะไร
ใส่เนื้อปูทะเลนะคะ
ปูทะเลนะคะ ใส่เนื้อปูทะเลลงไปนะคะ ทั้งมันปูก็และเนื้อปูนะคะ
แล้วก็เรียกไอ้ด่าง
อืม อะไร
แล้วก็ปรุง
ปรุงค่ะเกลือค่ะ
ต่อไปก็ปรุงนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อน อ่ะสองช้อนนะคะ
หมดไม่ถึง
ใส่ทั้งหมดสองช้อนนะคะ เกลือ ต่อไปน้ำตาลนะคะ น้ำตาลช้อนเดียวก็พอแล้ว เพราะเกลือไม่เหมือเกลือ
ไม่ถึงช้อน
เพราะเราใส่เกลือ ไม่ นะคะ อ๋อในขนาดช้อนเดียวนะ <laughs> นะคะ อ่าช้อนนึงเลยค่ะ เอาง่ายๆแล้วค่ะ มาอย่างละครึ่งช้อนกับช้อนหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะถ้าอย่างละครึ่งช้อน
อ่า นะคะ ต่อไปค่ะ พอคน เสร็จเรียบร้อยปั๊บทีนี้ก็ใส่ผักคะน้าค่ะ ใส่ผักคะน้านะคะ
กำลังดีนะ
ทีนี้คนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ไป
รอเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวข้าวใส่กระมังเดิมก็ได้นะเป็นไง
แต่กำลังเดิมนั่นแหละ
ก่อสร้าง ก่อสร้าง
ค่ะทีนี้ก็มาคนอีกรอบนึงนะคะ
มันยัง
ก่อสร้าง
ผักยังไม่สุกดีนะคะเดี๋ยวรอให้ผักสุกอีกนิดนึงค่ะ
ก่อสร้าง เรียกก่อสร้าง ก่อสร้าง
โอเคใส่หน่อยนะน้ำซีอิ๊ว
อันนี้มันก่อสร้าง
อ่า ปิดหน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วนะคะ อ๋อค่ะ ใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ
หอมจริงๆเลย
อ่า หอมแล้วเหรอคะลูกเบส ต่อไปค่ะใส่ข้าวนะคะ
ยัง ยังไม่ได้ผัดเลย
หอมจริงๆเลย นะ
น้ำมันมีน้ำเยอะด้วย
ไม่เป็นไงเดี๋ยวปนไปกับข้าว
หอมมาก หอมหอม
เอาเอาชามนั้นตักน้ำออกเลยเดี๋ยว
อย่างช้างขันก็มากินดีกว่า
เดี๋ยวข้าวมันจะแฉะ งั้นก็เคี่ยวก่อนก็ได้ ให้น้ำแป๊บนึงเคี่ยวน้ำแป๊บนึง
หอม
เดี๋ยวเคี่ยวให้น้ำแห้งสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเทข้าวลงไปเดี๋ยวข้าวแฉะค่ะ
หอม หอม
ง่วงนอน
หอม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหอมหอม อันนี้ชามแกงนะ ทำมาว่าตักแกงก็ได้ชามปลากระป๋องอะ
เฮ้ยหนูอันนี้หนูกินแล้วเดี๋ยวหนูจะกินข้าว
อ๋อ
ยำยำยำทำการบ้านเนี่ย
หอมสิหอมสิ หอมสิยายผัดไปกินอะหอมสิ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวทำการบ้าน
อร่อย
ไม่มีขนมให้กินแล้วนะแม่ประหยัดตังค์เอาไว้ให้หนูไปโรงเรียนนะครับ โอเคไหม กินขนมที่โรงเรียนนะลูก แฮะแฮะแฮะตีมือตีมือ
จะใส่ผักลงไป
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยใส่
อุ้ย
ไม่ค่อยใส่ดูก่อน
เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวยายเขาทำเอง
ขอทำมั่ง
อืมเฉยเฉยอยู่เฉยเฉย
ขอทำ ขอทำบ้าง
อยู่เฉยเฉย
ขอทำบ้าง
เดี๋ยวยายทำเองลูก
เดี๋ยวไปหายายนะ
ไปเอา ไปเอามะนาวป่ะ นู่นมะนาว
เอามะนาวกินป่ะ
เดี๋ยวมะนาวป่ะ
เราตักออกก่อนลูก
จะกิน
อืม
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังครับยังครับ แป๊บหนึ่งครับจะได้กินแล้วครับ
หิว
ครับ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 
หิวข้าวแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็เทข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ
จะเทข้าวใส่ลงไปบนทำไม
ก็ทำข้าวผัดปูไงลูก
น้ำลายไหลเลยลูกกูข้าวผัดปูนะครับ
โอ้
อืม
ยบนแล้วหนูไม่อร่อยนะ
อร่อยลูก
หนูไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยก็ข้าวผัดปูไ
เชื่อยายสิ
หนูไม่ชอบแบบนี้
ง
ก็ข้าวผัดไง
หนูอยากทำข้าวผัดอ่ะ
อ่ะเอาตัก ก็นี่ไงข้าวผัดลูก
อืม
อ่ะทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ
อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็นั่นน่ะอันนั้นน่ะกินได้ลูก
ไม่อยากไม่อยากที่ใส่ ข้าวปนเลย
ก็นี่ไงสนุกจะกินอันนี้ปะล่ะ เนี่ย
ไม่อยากให้ปนกันเลย
เนี่ยกินไหมอันเนี้ย
กินแต่ไม่อยากอันนั้นแต่ไม่เอาอันนั้นให้ปนกันเลย
เออ เออเออเออก็ก็เอาอันนี้ไงก็กินอันนี้ไง
ไม่กินอ่ะมันน้อยอ่ะ
โอ้
หนูใส่ข้าวปนลงไปทำไมอ่ะ
โอ๊ยตาย เยี่ยม หักเลย ทำไมมันเปาะเร็วจังอ่ะ
กี่ปีแล้วอยู่ใกล้
เอาเอาเอานั้นมาเอาอันใหญ่ให้แม่เลย
อยู่มากี่ปีแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว คนให้เข้ากัน สักพักหนึ่งนะคะ
ไม่ห่างเลย ทำไมต้องใส่พ่นข้าวไปไปด้วย
อ่ะพอค่ะ อันนี้ก็พอแล้วค่ะ
อืม
เสร็จแล้ว
ข้าวผัดปูเสร็จแล้วนะคะ แถมตะหลิวหักด้วยค่ะ
ตักตะหลิวหัก
ทีนี้ก็ใส่ กะละมังนะคะ
กะละมังมันเลอะข้าวเปล่าน่ะ
กะละมังสะอาดนี่แหละค่ะไม่เลอะข้าวหรอกค่ะกะละมังอันที่ใส่ข้าวนี่นะคะคุณลูก ค่ะ
โอ้ยใส่ข้าวไปลงไปไม่อร่อยเลยนะ
ก็ไม่งั้นเขาจะเรียกข้าวผัดปูได้ไงล่ะลูก
ก็หนูชอบกินค่ะก็
ก็นี่ไงผักก็หนูก็เลือกเอาสิ
ผัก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 
เออ เนี่ยผักทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ่า
เออ ก็ผัก
มีใบด้วย
ผักคะน้านะนะ
มีไม้ด้วย
ใส่ผักคะน้านะ
มีใบด้วย
ใช่หนูชอบไหมอ่ะ
หนูชอบปี
ค่ะเออหนูก็
เฮ้ยมีปูใหญ่ในด้วยอ่ะ
เออมีปูใหญ่ด้วย
แต่หนูไม่อยากกินปูอ่ะ
เนี่ยแม่ผักเห็นไหม เนี่ยผักเนี่ยผัก
แต่ไม่อยากกินปูอ่ะ
ผักบานเลย เอา เดี๋ยวหากินยากแล้วนะปูอ่ะไม่มีให้กินแล้วนะ รู้เปล่า
แต่หนูไม่หนูไม่ชอบกินใช่ไหมอ่ะ
เอาเอาชามมาใส่เนี่ยผักบานเลยเนี่ยไปดูชามมา
โอ้โห
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เอาเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะเอาเดี๋ยวหนูจะซื้อชามใหญ่มาก
เสร็จแล้ว เออ อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
อ้าวไปเอาอะไรมาใส่ผักที่เนี่ยเร็ว
เดี๋ยวแม่กินนะ
เออเดี๋ยวแม่กินหมดเร็ว
เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดปูค่ะ
เร็ว
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ